สวัสดีปีใหม่ ให้เธอสุขสันต์ฝากใจสัมพันธ์ลอยปลามาเที่ยวดงพลางอุรา ปรารถนา มาปองให้โชคทอง ของชีวันฝันวาว
เนื่องในศุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2559 กระผมพันตำรวจเอกสันธนัศ นฤมิตรมงคล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองหญ้าไซ ในนามของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองหญ้าไซ ขอกราบอำนวยอวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองหญ้าไซที่เคารพรักทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานประกอบสัมมาอาชีพ มีความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าตลอดปี 2559 ตลอดไปครับ